สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ชมกับกิจการพร้อมบ้านพักอาศัยนะคะ สองร้อยแปดสิบห้า หมู่ ห้า ค่ะ บ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลนาชุมแสง อำเภอทุ่งฝน เทศบาลนครอุดรธานีค่ะ ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะ อยู่บนที่ดินขนาด หกไร่สามงาน แปดสิบสี่ ตารางวาค่ะ ซึ่งบนพื้นที่นะคะ ประกอบไปด้วย อาคารร้านค้า หนึ่งหลัง แนววินเทจ โรงเรือน หนึ่งหลัง และบ้านพักอีกหนึ่งหลังค่ะ เดินทางสะดวกสบายนะคะ อยู่ติด สี่ เขตอำเภอเลยค่ะทุกท่าน เป็นเขตรอยต่อนะคะ อยู่ติด สี่ เขตก็คือเป็นของอำเภอหนองหาน ทุ่งฝน อำเภอเพ็ญ อำเภอพิบูลรักษ์นะคะ อยู่ใกล้โครงการทางด่วนอุดรบึงกาฬแค่ สี่ร้อย เมตรเท่านั้น เดินทางสะดวกค่ะ เหมาะแก่การค้าขายและทำรีสอร์ทด้วยนะคะ เป็นที่ดินโฉนดนสสี่จขุดแดงค่ะ ทำเลดีมากๆเลยนะคะ แปลงนี้ราคา สามล้านห้าแสนบาทค่ะทุกท่าน หกไร่สามงาน แปดสิบสี่ ตารางวานะคะ สนใจนัดชมพื้นที่หรือว่าต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ท่านติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ นัดดูได้ตลอดเลยค่ะ แอดมินใส่ข้อมูลและเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เพื่อจะได้สะดวกต่อการติดต่อและนัดชม ในวันนี้ JK โน ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ